เฮ้ยเอียดนี่ไง นี่ไง life pod life pod โอ้โห ไม่เห็นได้ไงวะ โอ้โห อยู่ข้างหน้าเลย เดี๋ยว โอ้เจอ life pod อือหือ นี่อยู่ข้างหน้าเลยเนี่ย โอ้โห เรียบร้อย Cyclops Depth Module เราจะได้
New blueprint acquired.
Cyclops เราจะได้ลงไปลึกกว่านี้อีก อะไรอีก เยี่ยม
Integrating new PDA data.
ได้ PDA มา นอกนั้นไม่มีอะไร หมดแล้วเหรอ โอ้โห เฮ้ย ไอตัววาร์ปมันมาหาเรื่องผมอะ เดี๋ยวนะ เราได้ Cyclops Depth Module มาStar Seed ด้วย นี่ต้องหาแม่เหล็ก ต้องเป็นแม่เหล็กนะฮะ ไม่ใช่แร่เหล็ก <laughs> แม่เหล็ก แล้วก็อยากได้ชุด drill arm อะแล้วก็ depth module หูย Kyanite ทำยังไงล่ะทีเนี้ย <laughs> ได้ที่มาจริงอะแต่ว่า ทำไม่ได้ เดี๋ยวอ๋อ depth module 1อยู่นี่ plasteel กับทับทิมทำได้เลยนี่ เฮ้ยทำเลยทำเลย plasteel ใช่ไหมเราต้องใช้ไทเทเนียม ingot ถึง10ลูกเลย แล้วก็ ทับทิมนี่ แล้ว plasteel ทำไงนะ plasteel ใช้แล้วก็ลิเธียมนี่เอง ได้ขนลิเธียมมาด้วยปะเนี่ย เหมือนไม่ได้ขนเนาะลิเธียมอยู่ที่บ้านครับ งั้นก็รอกับ <laughs> บ้านรอกับบ้านไม่เป็นไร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 ตื่นเต้นเกินเหตุไปหน่อยครับลืมไปว่าเราไม่ได้ขนทุกอย่างมากับไซคอป ก็ เยี่ยมถือว่า เอ๊ะ จริงๆผมควรจะสร้าง beacon ไว้ใช่ควรสร้าง beacon ไว้ จะได้ รู้ว่าเรา เคยมาตรงนี้ไง beacon ใช้ทองแดงกับไทเทเนียมเมื่อกี้เรา มีทองแดงมาด้วยลูกหนึ่งนี่ไง life pod อะไรก็ไม่รู้ด้วยนะ เดี๋ยวต้องไปดู life pod หมายเลข2โอเค โอเค เขียนว่า LP เล่น LP 2ครับ เยี่ยม นี้เราก็จะมี รู้ตำแหน่งของ Life Pod 2 นี่ไง เยี่ยม โอ้โห ดูมัน <laughs> เฝ้า ไปต่อครับ จะลอดรูหรือจะอ้อมไป ควรอ้อมไป ได้ทั้ง Gel Sac ได้ทั้ง Cyclops Depth Module ถือว่าเยี่ยม อ๋อ เดี๋ยวที่ถ้าเรา ลอดรูไป อุ๊ย เราก็จะอยู่ข้างล่างอะเนาะ โดนมันโจมตีว่ะ แล้วก็เจอมันดักหน้าอีกตัวหนึ่ง ไม่ได้บาดเจ็บนี่ น่ารำคาญอะ โอ้โห มันไอ้นี่เราอะ มันตามติดเรา มันเลิกละ อยากดูข้างล่างครับ โอ้ ฮัลโหล <laughs> เฮ้ย อะไรมันจะจองล้างจองผลาญเราขนาดนั้นวะ ลงที่แคบๆอ่ะ ไม่เหมาะเลย ผมควรจะ อัปเกรด Prawn Suit กับ Seamoth มา เพราะว่าลงที่แคบแล้วไซคอปไม่เหมาะอย่างรุนแรงเลยฮะ ไปติดนู่นติดนี่ แต่ว่ามันก็อึดนะ อึดพอที่จะแบบ รับ damage Ghost Leviathan ได้เลยอะ นะฮะแป๊บนึง ขอดูข้างล่างก่อน มีอะไรไหม มีอะไรน่าสนใจไหม เพราะว่าเพลงมันตื่นเต้นมากเลย ไม่มีนะ โอ้โห ผมนี่แบบชนตึงตังตึงตังตลอดทาง ถ้ำว่ะ ถ้ำเว้ย แต่ว่าหิวน้ำอีกอะ หมดตู้แล้ว ตู้หนึ่งหมดแล้ว ดีว่ามีตู้สองแหละ <laughs> แล้วก็ เอา นี่ไป เอามากินตัวหนึ่ง เยอะ ฉันไม่ได้จะเก็บนาย เวลาตกแต่งอะไรเนี่ย ควรจะเป็นอีกปุ่มแยกไปเลยเนาะ เพราะว่าพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บแล้วแบบ บางทีมือมันลั่นเนี่ย โอเค มีกล่องด้วย ผมไม่เห็นกล่องนะตอนแรก โอ้ย population กัน แล้วในถ้ำจะมีอะไรวะ ได้ลีดมา งั้นก็ทำ เดฟโมดูลได้ละ แต่อยากได้แม่เหล็กอะ ไทเทเนียม lead 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค อยู่ดีๆก็อัปเกรด ใส่ขอบได้เฉยเลยครับ อ๋อ แต่ใช้ lead 2 <laughs> ผมขอเอาคำพูดเมื่อกี้เก็บไว้ที่เดิมนะฮะ เรายังอัปเกรดใส่ขอบไม่ได้ <laughs> ไปต่อ นี่เรากำลังเดินทางไปทางเหนือนะเนี่ย กำลังกลับบ้าน อ๋อ ใช่สิ เราก็ต้องกลับบ้านอยู่แล้วนะ เพราะว่า เราได้เจลแซกแล้วไงล่ะ แต่ว่าขอกดลงสักหน่อย ผมชนแรงมากเลย ไม่แน่ใจท่านผู้ชมจะได้ยินหรือเปล่านะ แต่แบบเสียงแบบตึงตังตังเอียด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 เลย เอียดเลย เอียดเลย ชนมันจนตุยไปเลย ก็ นี่ มันมีอะไรให้เรา โอ้โห population กันอีกแล้ว ให้ตายเถอะ จะไม่มีอย่างอื่นนอกจากไทเทเนียมให้ฉันบ้างเลยหรือยังไงนะ ผมคงไม่จ้าเอ๋กับริปเปอร์ตรงนี้ใช่ไหม ชั้นนี้แล้วอะ เฮ้ย หัวจะชน หัวจะชน ระดับ 95 แล้วด้วย ใกล้จะถึง ผิวน้ำแล้วครับ คงไม่มีอะไรแล้วมั้งเนี่ย ไม่มีแล้วล่ะ หางเราติดอะไรไม่รู้ ไม่เป็นไร ถือว่า ขับกลับบ้านอย่างปลอดภัย ชน โค <laughs> ตรแรง life pod อะไรอะ life pod เดิม อันนั้นละมั้ง ที่เราเคยเจอ life pod 3 ทำไมเราถึงไม่เห็นมันนะ อ๋อ เพราะว่าเราตั้งปิดไว้นั่นเองครับ เปิดไว้ดิ แล้วก็ life pod 17 ด้วย ควรเปิดให้หมดเลย จะได้รู้ทิศทางในการไปเนาะ เขาก็ดันมาปิดให้ผมซะอย่างนั้นเนี่ย อ๋อ ขึ้นสู่ผิวน้ำแป๊บนึงนะกัปตัน เพราะว่าเราขับมาที่น้ำตื้นนะครับกัปตัน <laughs> โอ้โห ก็เลี้ยวไปทางลึกๆสิ เจ้าลูกเรือ แกนี่มันฉลาดน้อยจริงๆเลยนะ <laughs> โอ้ย ชนเละเทะหมดแล้ว มาถึงแล้ว บ้านแสนรัก ลงจอดได้เลย เยี่ยมมากเจ้าลูกเรือที่น่าพิศวงของฉันทั้งหลาย เอาล่ะ ก็ถึงบ้านแล้วฮะ เยี่ยมมากเลย ได้เวลาเอาของไปเก็บแล้ว ผมจะทิ้งเครื่องมือไว้ที่นี่นะ เพราะว่า จะได้ขนของไปเยอะๆครับ บ้านแสนรักของฉัน อ๋อลืมพกไอ้นั่นมาด้วยอะไรนะ เจ้า power cell อะ ดูเหมือนว่า พื้นที่จะไม่พออย่างไม่รู้ <laughs> น่าจะต้องได้ กล่องเนี่ยต้องได้สร้างกล่องเพิ่ม โอเค ได้สร้างกล่องเพิ่มจริงด้วย เดี๋ยวเอา power cell มาชาร์จด้วยครับ เนี่ยก็เอาออกมา ฮะโอเคชาร์จ4ก้อน แล้วก็ gel sac ไปด้วยรอบนี้ ไป เอา ชาร์จ แล้วก็ทำ aerogel เลย แล้วก็น่าจะประกอบ prawn suit ไปเลยครับ เนาะประกอบ prawn suit เรามี aerogel 2ละ นี่ แล้วก็กระจกเคลือบต้องใช้ Fun Stocker ซึ่ง เดี๋ยวเราต้องไปหยิบ Fun Stocker มา ระหว่างนี้เดี๋ยวผมทำแท่ง plasteel ก่อนแล้วกัน อึ๊บนะ แท่ง plasteel นี่ทำได้เลยใช้2ด้วยนะ ใช้ plasteel 2เลยนะใช้เยอะมากเลยครับ diamond เรามีอยู่เนาะ โอเค ต้องเอาลิเธียมมาอีก2อ่ะ นี่ diamond 2เลยอ่ะ โอเค แล้วก็ตะกั่ว2เสียงตัวอะไรมันร้องหลอกหลอนผมวะ จึ๊บโอเคจริงๆกระจกเคลือบทำเลยก็ได้นะใช้คอร์สใช่ไหม คอร์ส2แล้วก็ใช้เขี้ยว stalker 1นี่โอเค เราก็จะมา ทำ prawn suit กัน เยี่ยมได้แล้วเราทำ prawn suit ได้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำ แท่ง plasteel เพิ่ม อีกอันหนึ่งเพราะว่าผมจะทำ Cyclops Dev Module ด้วยครับ นี่นะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 50แล้วก็ลิเธียม2อัน ลิเธียมอยู่ตัวนี้ จึ๊บจึ๊บโอเค ครับโอเค ฮึบไปทำ prawn suit กันดีกว่า อยู่ไหนนะไอ้เจ้า <laughs> mobile vehicle ผมอยู่ไหนนะ ตั้งไว้อ๋ออยู่นี่อยู่นี่นี่ ขึ้นทางขึ้น อ๋อไม่ใช่นี่ <laughs> ไม่ใช่ mobile vehicle นี่มันบ้านเรา Mobile Vehicle Bay ผมอยู่ไหนอะ ท่านผู้ชม คราวก่อนผมประกอบไซคอปตรงไหนวะ แถวนี้ปะ ใช่ไหม แล้ว หรือว่ามันถูก Drax ไปแล้วครับ Mobile Vehicle Bay ผมโอ้ยอยู่นั่นเนี่ยตรงนั้นตรงนู้นแม่ โอ้ยอันกระตึงหนึ่ง โอเคเอาเราได้เวลาทำสุดยอดชุด สำรวจของเราแล้วพรอน สูตร
It is normal when first piloting a prawn suit to feel a sense of limitless power. Prawn operators receive weeks of training to counteract this phenomenon. You will have to make do with self-discipline. Seek fluid intake.
เรียบร้อยครับชุดของเรา ชุดกุ้ง <laughs> เฮ้ยไงล่ะ ว้าว ติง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  นี่กิ๊ก ไงล่ะ ยับซ้ายยับขวา เยี่ยมไปเลย เอาละ มันขึ้นได้ใช่ไหม มันจอดในมูลผูได้ใช่ไหมได้ เรียบร้อย ใช้ power cell นะแล้วก็ อัปเกรดได้เท่านี้ เดี๋ยวผม จะไปใส่ขอบ <laughs> ลืมว่าจะไปใส่ขอบไปทำเดฟโมดูล เมื่อกี้ลืมดูว่า เจ้าพรสูตรเนี่ยมันอยู่ได้ กี่ร้อยเมตรเนาะลืมดูครับ เป็นโรคความจำสั้น <laughs> ตู้อัปเกรดอยู่ทางนี้ อ๋อลืมหยิบทับทิม เดี๋ยวนะเอาอันพินออกก่อน ใส่ขอบเดโมดูลใช้ทับทิมคูณ3เลยฮะ เราก็ขนของกลับก่อนแล้วกัน ไม่มีแล้วฮะ หมดแล้วอาหารเดี๋ยวต้องตุนน้ำกับอาหารเพิ่มอีก นะ โอเคอันนี้ เรามีแบตสีไกด์อยู่นี่ตู้นี้ไม่มีโอเค เงียบ เงียบเนี่ยไปไม่ถึงไซคอบหรอก <laughs> ระยะห่างของไซคอบกับ ที่อยู่เนี่ย <laughs> กับ life pod เนี่ยห่างกันนิดเดียวก็ไปไม่ถึงเนี่ยไม่ใช่อะไรผมแวะมาหยิบ First Aid Kit ครับ จริงๆผมก็ควรจะมีติดไซคอบไว้เหมือนกันเนาะ ผมไม่ได้จะมาไซคอบนี่ผมจะมาที่นี่ มาเอาทับทิม ก็แต่ก่อนเอาทับทิมต้อง เต็มแน่นเอียด ถ่ายอะไรได้มั่งปึ๊บปึ๊บปั๊บปั๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปั๊บปั๊บเพื่อสร้างตู้ครับเอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ได้นิดนึงนิดนึง จะได้ <laughs> เอาของใส่ เห็ดน้ำลึก ปึ๊บ แล้วก็2แล้วก็เดี๋ยวเอา ลอง พก ปลูกเจลแซกอะคือ อยากลองจริงนะ เนี่ยเอกระถางเล็กน่าจะ ปลูกเจลแซกได้อยู่มั้ง ปลูกไม่ได้หรอ มันไม่ใช่เหรอมันเป็น basic plant pot ว่า จะลอง ขออีกสักทีหนึ่งจริงๆนะตั้งพื้นไม่ <laughs> จริงๆผมก็ลองทำมาหลายรอบแล้วเหมือนกันนะแล้วถ้าเกิดปลูกที่หลังคาได้ปะ ตั้งที่หลังคา ไม่ได้เลย ไม่ได้เลยจริงๆ ไม่เป็นไรเดี๋ยวทางเข้าบ้านอยู่ไหนวะ ทางนี้ เซ็งมาก อันนี้เรา ไม่มีอะไรให้สแกนละมีแค่นี้เอง ทับทิมครบแล้ว เอาของเก็บ เจียวแซกเก็บ โอเคเดี๋ยวสร้างไซคอปเดฟโมดูลครับ นี่ เรียบร้อยแล้วก็ต้องเดิน <laughs> ไปใส่ฝั่งนู้น จริงๆแล้วอยากทำอันนี้ จะได้มี shield generator ใช้ power cell ชุดสายไฟใหญ่แล้วก็ เจ้านี่ฮะ ทำเลยเดี๋ยว พินมันหนึ่ง ผมจะจำวัตถุดิบไม่ได้สักที นี่ไง แล้วก็ กดไฮดรอลิก โอเค เดี๋ยวถอด สโตออกได้ไหม ต้องเอาไปต้องถอด ที่มูลผูผมจะเอาติดให้กับเจ้าพรสูตรแทนน่ะ
Welcome aboard, Captain. All systems online.
โอเค อ๋อ มีอยู่แล้วคือ เจ้าพรสูตรมีสโตร์อยู่แล้ว แต่ว่าติดเพิ่มได้ปะล่ะ ประมาณว่า ฉันอยากจะติดเพิ่มอีก <laughs> เอ้า อะไรวะ เอ้า <laughs> ปีนบันไดไม่ขึ้น ผมว่ามันติดเพิ่มได้อีกนะ เนาะ จะได้มีหลายๆ store ครับ แล้วผมก็ลืม ติดโมดูล depth ให้ใส่ขอบ 900 เมตร เยี่ยมเลย prawn suit เรา 900 เมตรครับ ถือเป็นเรื่องที่ดีมาก เดี๋ยวเอาซีมอสมาเก็บ แล้วก็ฉันขอนะ ก็ติดตั้งตรงนี้เลย เนี่ย ติดใส่ขอบได้ <laughs> ติดใส่ขอบจะได้ โอเค ใส่ขอบ มีกล่องตรงนี้กับกัปตัน ดูไม่ออกด้วยว่าเป็นอะไร ข้อเสียของเจ้าพรสูตรคือมันไม่ลอยน้ำ เนี่ย แต่ว่าท่านผู้ชมสังเกต ตรงขอบม่วงๆเห็นไหม เนี่ย จะชี้ไม่ทัน คือไอ้ม่วงๆนั้นมันจะเป็น ตัวเหมือนเป็นเกต ที่ พรสูตรเราจะสามารถกระโดดได้ ติดคลังเก็บของไปแล้วก็ เหมือนจะไม่เพิ่มป่ะ <laughs> แล้วก็เดี๋ยวเอา โมดูลของไซกบใส่ลงไป เท่านี้ 900 เมตรเหมือนกันครับ เยี่ยม เสียดายอ่ะ จริงๆอยากได้เป็นซีมอสมากกว่าเนาะ เพราะว่า ซีมอสมันจะเร็วอ่ะ มันจะเร็วแล้วก็เคลื่อนที่ได้อิสระกว่า